สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม ROX และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดาย UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ ลื่นไหล latency ต่ำ UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ DVIP ลื่นไหลสบายกระเป๋า จ่ายเพิ่มเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด tticcc Patch 150 ครับ รีวิวกันครับ มีอะไรใหม่และก็อะไรที่น่าสนใจบ้าง ออฟแมว อัปเกรดตีบวก การ์ดของบอส life skill ต่างๆ นานา 15 อันดับแรกผมขออนุญาตไปดูสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน life skill ครับ ก็จะมี life skill 15 แล้ว เอาไปทำอะไรครับ ปลาพวกนี้ เอาไปหลอมแร่ strength INT Vit Dex Luck Stone AGI ด้วยหรือ แล้วก็อีกอันหนึงคือทำอาหารนั่นเองนะ ปลาขยะ ปลา1 stamina ก็เอาไว้ทำอาหาร ต่อไปเป็นขุดแร่นะ ก็จะมีแร่เลเวล5ก็จะมี iron silver coal chaos แล้วก็เพียว iron level 5แล้วนะครับ ต่อไปเก็บเกี่ยวเลเวล15 ก็เป็นการเก็บเกี่ยวในแง่ของการทำยานะ แล้วก็ทำอาหารนะครับขวดสีส้มมากินเข้าไปจุกๆ เด้งที800,000 ต่อไปหลอมนะครับ 15 iron gold แล้วก็ silver 5 gold level 5 แล้วก็หิน strength stone อะไรพวกนี้เลเวล5 gold level 5เฮ้อไม่เล่นออฟแมนมันก็เล่น gold level 5แทน เออเฮ้อทีนี้พอมันมีแร่เลเวล5เข้ามา ในแง่ของการทำขีด แสดงว่ามันก็ต้องมีการที่เราจะทำขีดได้เพิ่มขึ้นถูกไหม ตอนนี้เซิร์ฟซีเราสุดอยู่ที่ 8 ขีด ของบอสตอนนี้ครับ ประดับ strength นะ tier 1เลยของกระต่ายหมายจันนะ ตอนนี้มีสูงสุดอยู่ที่ 9 ขีด ของบอสนะของบอสนะ แต่ต้องเป็นกระต่ายนะ กระต่ายหมายจันนะฮะ ซึ่งธานาทอสก็ 9 ขีดเช็คเช่นเดียวกันนะ เพราะธานาทอสมัน tier เดียวกับกระต่ายนะ420,000เหรอ 70คูณ400,000เป็นเท่าไหร่วะ โอ้โห30 ล้าน ลูกพี่ เออ เกมแม่งเล่นเราแล้วเออ เชื่อไหม เซิร์ฟซีมีคนทำ นี่ไง55จริงด้วยนะโห55 เปอร์คาทอสก็มีสูงสุดที่9ขีดเนี่ย9ขีดเนี่ย70เหมือนกันเนี่ยโอเคต่อไปเรื่องอะไรอาหารเลเวล15 strength บวก70กลับไปเป็นแบบเก่าเลยบวก strength 70บวก VIT บวก INT บวกอะไร AGI DEX 70 70นี่เยอะเลยนะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยคือ10เองกระป๋องนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหไม่อยากจะดู เชดโดกระป๋องอันละ720,000นะฮะดันใหม่ไม่มีออฟแมวไม่มีอ่ะไปดูพวกการ์ดดีกว่าอันนี้ผ่านได้เลยตัวเลขดิบๆอันนี้น่าจะเป็นบวก P โบ 28% ในอาวุธนะอันนี้เป็น M Pen M Bo นะ 14% อันนี้ขนาดกลาง35ขนาดเล็ก35นะครับ ของเรามันจะมีเล็กกลาง30มันจะมาแทนได้ไหม ไม่ผมว่าใบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันได้2ขนาดขาดทุนแค่ 5% เอง จะได้2ขนาดด้วยอันนี้คุ้มกว่าเห็นๆนะฉะนั้น2ใบนี้ก็ไม่น่าโดนเท่าไหร่ ถ้าใครมีใบนี้แล้วก็ยาวๆอันนี้ในประดับนะครับตีขนาดใหญ่แรงขึ้น 35% นะดีนะอันนี้ต้านทานไร้ธาตุ 52% แล้วก็สะท้อน 14% สะท้อนกายภาพ อันนี้ PTK นะ PTK 28 ห่วย แต่เนี้ยดูดีนะก็จะมีทางเลือกให้เราบิวตัวได้มากขึ้นอ่ะคือตอนนี้ RX อ่ะการ์ดแทบจะ ทุกชนิดอ่ะทุก status ของตัวละครอ่ะแทบจะมีอยู่ในทุกๆชนิดของอุปกรณ์แล้วนะอย่างเช่นประดับ เม้งก็มี P-Bow มี P-Pen มีขนาดแล้วด้วยมีท่าแล้วอ่ะฉะนั้นเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเล่นอันไหนอะไรยังไงอันนี้ MATK 28 ส่วนหัวนะครับ stun ว่ะอันนี้ใบนี้ดีมากบอกเลยนะ ใบนี้นะครับ โคตรโกง2ใบกว่าๆ เท่ากับออกโล1ใบ แถมมีแถมให้ด้วย แถมได้เลือดอีก นะครับ Max HP อีกประมาณ 67% นะ โคตรเยอะนะครับแล้วถ้าใส่3ใบได้ Max HP เป็น100เลยนะ เลือดเด้งเกือบเท่าหนึ่งอะโดนแน่ๆฮะสายฟรีเติมน้อยสายเติมเยอะก็อาจจะมีโอกาสมาเอาเหมือนกันนะใบนี้อันนี้ P Pen 28 M Pen 28 ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดฟ้าครบถ้วนกระบวนความ ตัวนี้ชื่อว่า Retribution นะตัวนี้ เผ่า Angel ขนาดกลาง ธาตุ Shadow ตัวนี้ Gloom Knight เผ่า Formless ขนาดใหญ่ธาตุ Ghost ส่วนตัวนี้ชื่อ Shelter นะครับเผ่า Angel ขนาดกลาง ธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ Caturano แย้น้ำแข็งตัวนี้เผ่า บรูทขนาดใหญ่ธาตุน้ำอันนี้นะครับใส่ในอาวุธนะบวก M Pen M Bo นะ 29.4% แต่ลด Final Head SPD นะ ไม่สนอยู่แล้วถูกปะล้นล้นอันนี้บวก PDK บวก Final P อันนี้ผ้าคลุมนะผ้าคลุม บวกเลือด กับบวกต้านทานธาตุลมนะแล้วก็ต้านทาน debuff 36.8 ต่อไปในชุดเกราะนะต้านทานธาตุไฟ 78.8 Max HP 12 รองเท้า อันนี้ต้านทานไร้ธาตุ 78.8 Max HP 42% นะครับอันนี้การ์ดในอาวุธนะคาทูลนูบวก PDK กับบวก Final P อันนี้ประดับ P Pen P Bo 29 Final Cri Cri Dam 29 กับ 58.8 ในอาวุธประดับ P Pen P Bo 29โหเยอะมากนะแต่ไม่มีค่า PVP นะแพท150อะ MATK MBO แล้วก็ Final Cri กับ P Bo นะ 29.4 ราคาต่ำสุดนะครับ 480,000 นะใบละ 10 แพ็คดูของบอสด้วยถ้าเราทำ damage ต่อเป้าหมายเป้าหมายเดิมจะโดน damage จากเราแรงขึ้นนะครับ 1.5% stack ได้ 5 ครั้งนาน 12 วินาที cooldown 2 วินาที ประมาณนี้จ้ะดาบ ซึ่งจะเป็นเหมือนกับคาถามือเดียวนะอันนี้น่าจะ มีดตีด้านหลังนะทำ damage จากด้านหลังแรงขึ้นว่าง่ายๆเป็นธาตุพิษ ก็มีดของโลก็แหละติด silence ขวานแม่งกระจอกจัดเลยขวานมือเดียว ฆ่า monster ฆ่าคนเราจะได้ mark ซึ่งทำให้ธาตุไฟ เพิ่มขึ้น 2.5% stack ได้ 20 ค้อนทุบทำ damage ต่อเป้าหมายที่มีเลือดต่ำกว่า 30% damage เพิ่มขึ้น 32% นะครับแล้วก็มีโอกาส 1% ที่จะ ปิดมอนตายทันทีได้เลยซึ่งจะไม่ส่งผลกับบอสแล้วก็ PVP นะครับปืนกลมันเกี่ยวกับไอเนี่ยบรรจุกระสุนนะ กระสุนเหลือ 30% แรงขึ้น 27% อะไรแม่งเนี่ย อันนี้ดีกว่าที่เราดูว่าระยะมันเพิ่มขึ้นน่ะมันยังไงเมื่อระยะเป้าหมายสูงกว่า 3 เมตรขึ้นไปนะทุกๆ 1 เมตรที่เพิ่มขึ้น เราจะได้ damage แรงขึ้น 3% นะครับ สูงสุดที่9คูณ3 27% บอกตรงๆนะ อันนี้ จอก ทำไมผมว่าจอก เพราะว่า มันมีอันที่ดีกว่านะครับก็คือ Demon View อันนี้ 58% โร่ดีกว่า เมื่อได้รับ damage มีโอกาส 8% นะครับที่จะ immune แล้วก็สะท้อนกลับไปที่เป้าหมายที่ตีเรานะ เป็น damage 10% ที่เราโดนสะท้อนไปที่เป้าหมายนะ อัปเกรด ได้ P-Def กับ P Bow ตีบวกได้ Final P Bow กับ Final P Damage Reduction นะ อันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันแต่เป็นสายเวทนะ เมื่อเราได้รับ damage เวท โอกาสสะท้อน แล้วก็อัปเกรดได้ M Def กับ M Bow ตีบวกได้ Final P Damage Bonus กับ Final M Damage Reduction อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่านี่อันนี้อาจจะมาแทน Atomic ได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ อันนี้คือปืนลูกซองนะ shotgun เมื่อเราไล่ skill นะฮะ Final Damage Bonus นะ ย้ำอีกทีนะ Final Damage Bonus กับ Movement Speed นะ ของในทีมทั้งปาร์ตี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นนะฮะ 5%และ 6%ตามลำดับ อยู่นาน 5 วินาที stack ได้ 5 ครั้ง เฮ้ย ดี อาจจะดีกว่า Atomic นะครับทีละ 5%อันนี้ถ้าตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าตอนที่อยู่ใต้หลังคานะในอาคารกาตานะ เราจะมองเห็นเป้าหมายที่หายตัวนะครับ แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้น 26%นะ หายตัวได้นานขึ้น 1 วินาที อันนี้โอ้อันนี้ห่วย อันนี้เมื่อฆ่า monster นู่นนี่นั่นนะ เหมือนขวานมือเดียวอ่ะ ผ่านเลย อันนี้ธนูสั้นนะ มีโอกาสทำ charge arrow ทำเป็น damage 900%ของ PATK ตามธาตุของอาวุธก็ 900%เหรอ เกิดขึ้นทุกๆ 6 วิกระจอกหอก เมื่อฆ่า monster ฆ่า monster อีกแล้ว อันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันนะ เป็นดาบ Bloodthirsty นะฆ่า monster ฆ่าผู้เล่นนะธาตุไฟเหมือนกัน ขวานสองมือฆ่า monster เหมือนกันเอาโอ้โห อาวุธสองมือ สมุดเมื่อใช้ skill ใส่เป้าหมายนะ มีโอกาส 20%ที่จะลบ buff เป้าหมาย 1 buff คล้ายๆ ดาบที่ป่าวิใช้ แล้วก็ damage ต่อ monster ประเภท demon กับ undead เพิ่มขึ้น 43%นะครับคทา2มือ เมื่อร่าย skill มีโอกาส 15%ที่จะได้รับโล่เป็นจำนวนเท่ากับ MATK 85% ของ MATK นะครับ อยู่นาน 10 วินาที เมื่อโล่นี้เกิดขึ้น เมื่อร่าย skill จะทำ damage เพิ่มเติมอีก 307%ต่อเป้าหมายเป็นธาตุไฟ ต้องพันอ่ะ ถ้าจะเริ่มใช้ได้ต้อง 3 ขีดเป็นอย่างน้อยอ่ะ สนับหนักเมื่อโจมตีทั่วไป 40 ครั้งนะฮะ ครั้งต่อไปจะแรงขึ้น 900%ไร้ธาตุติด stun 2 วิ เกิดขึ้นทุกๆ 6 วิ สนับเบานะครับ มีโอกาส 6%ที่จะทำ damage เพิ่มเติม 900%ไร้ธาตุทุกๆ 3 วิ 6%เองว่ะ มีโอกาสน้อยไปนะกีตาร์ทุกครั้งที่ร่าย skill จะทำให้เพื่อนได้ damage เพิ่มขึ้น 0.4% แล้วก็ได้รับ damage ลดลง 0.4% stack ได้ 10 ครั้งอยู่นาน 10 วินาทีดีนะ ตีแรงขึ้นแล้วก็โดนเบาลงเด็กเช่นเดียวกับแส้นะ ส่วนอันนี้ มาแล้วมาแล้วเทควันโด เทควันโดทุกๆ ครั้งที่คุณเตะเราจะได้ธาตุไฟเพิ่มขึ้น 5%อยู่นาน 5 วินาที stack ได้ 10 ครั้ง ฉะนั้นสูงสุดก็คือ 50% 200% ถึงจะมีทรงนะ ดาวกระจาย มีโอกาส 30% นะครับ ไล่ Chain Lightning ทำ damage 400%นะ ในรัศมี 12 เมตรของเป้าหมาย cooldown 4 วินาที ชิงได้หมด 5 ครั้งนะครับ ดูดีนะเนี้ย ผมบอกเลยฉลับไปโดนใครก็ได้ด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าอันเนี้ยแม่งทำหลายๆขีดนะผมว่าแม่งน่าจะบันเทิงอยู่นะ น่าจะมีคนทำ โอ้โห ผมว่าแม่งบันเทิงว่ะเอาจริงๆว่าได้นะถามว่าเอาไหม ตอบเลยนะว่าพวกพี่ๆอาจจะเอานะ มิยามิยาเตรียมตัวนะ ทาลิสแมน เมื่อเลือดต่ำกว่า 50%นะครับ เราจะได้รับโล่นะ เป็นจำนวน 30% ของ Max HP แล้วก็เพิ่ม Final M Damage Bonus 7% 10 วินาที stat มันเป็น M Pen กับ M Bow อัปเกรด M Pen ตีบวก M Bow อันนี้ถ้าทำ damage ต่อเป้าหมายที่ติดสถานะเผาไหม้ ติด slow ติดตาบอด แล้วก็ติดแข็งนะครับ Final Damage Bonus จะเพิ่มขึ้น 2% stack ได้ 10 ครั้งอยู่นาน 12 วินาที ได้ M Pen กับ M Bow เหมือนกันนะ อันนี้คริโบนะ เหมือนขากบนะครับ เมื่อทำ damage ต่อเป้าหมายติดสถานะเลือดไหล มึนงง ติดพิษ ติด silence นะครับ Final Damage Bonus เพิ่มขึ้น 2% stack ได้ 10 ครั้งเหมือนกันนะ อันนี้เมื่อเลือดต่ำกว่า 50%อันนี้เหมือนอันนี้ เหมือนกันเลย แต่เป็น P Pen P Bow เป็นกายภาพ วิทกับวิทประดับวิทนะอันนี้ เมื่อได้รับ damage ดินน้ำลมไฟนะครับ ได้รับ 15%ต้านทานธาตุ stack ได้ 5 ครั้งนาน 5 วินาทีว่ะเฮ้ย เมื่อเลือดผู้ใส่ต่ำกว่า 30%จะได้รับโล่ 20% ของเลือดนะครับ อยู่นาน 5 วินาที cooldown 20 วินาที วิทเปอร์เซ็นต์วิทอันนี้แหวนประดับคริคริโบ ทุกๆครั้งที่ตีติดคริ มีโอกาส 5%ที่จะรับ Final Damage Bonus 7%นาน 5 วินาที ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ดี แต่มันเป็น stat crit dam มาดิทุกๆ 10 วิหลังจากเข้าสู่การต่อสู้นะครับ มีโอกาส 24%นะ ที่จะร่าย skill เพิ่มเติมนะ เป็นธาตุไฟ 102%ของ PDK นะครับ ได้ P Pen ไร้ธาตุต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ประดับบวกธาตุไม่รู้ว่าคลิกละกี่เปอร์เซ็นต์นะ จบแล้วนะครับสำหรับ patch 150 เดี๋ยวจัดให้ตะบะเฮิมเลยนะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับใครที่เป็นพวกพี่ๆนะ บอกเลยนะครับเลเวล 5 นะ คุณจำเป็นแนะนำเลยอัมขีดเพิ่มรอไปถึง 9 ขีด ออฟแมวไม่มีตีบวกไม่มีเรียบร้อย
คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆ จากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ